สวัสดีจ้า มากินข้าวจ้า มื้อนี้มีต้มข่าไก่กับผัดวุ้นเส้น ผัดวุ้นเส้นใส่หน่อไม้สด ต้มข่าไก่ มีตีนไก่ มีเห็ด มาเด้อจ้า มากินนำกัน อร่อยมาก แต่มันบ่มีผักชีใบเลื่อยใส่ ผัดวุ้นเส้นเนี่ย ผัดใส่หมูสับใส่เห็ดจ้ะ ฮ้อน แซ่บมาก มีตีนไก่พร้อม ใส่ตีนไก่ ผักบ่มีจ้ะ ปรากฏว่ามีกะหล่ำนิดนึง แม่ค้าที่ขายอาหารในหมู่บ้านบุ๋มเนี่ย ไปส่งลูกที่อยู่โคราช ไปส่งลูกอยู่โคราช ปรากฏว่าพอไปถึงโคราช เขาให้กักตัวเลยจ้ะ เขาบ่ให้ออกนอกพื้นที่ เลยไม่มีคนขายของ ขายผักสดบ่มีเลยจ้ะ ตอนเนี้ยบ้านบุ๋มนครพนมอ่ะ กำลังเจอศึกหนัก ปิดทั้งหมู่บ้าน คนที่เป็นนะไม่ใช่ใครที่ไหนเลย ป้าบุ๋ม ดีตรงที่ว่า ห่างเขา ห่างบุ๋มจากบ้าน บ้านห่างกันกับบุ๋มอยู่ แต่ทีนี้อยู่หมู่บ้านเดียวกัน แล้วป้าที่เป็นนี่ไปทั่วหมู่บ้านแล้วจ้ะ อยู่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ มันเป็นที่ผู้ใหญ่บ้านแล้ว อสม. บ่เข้มงวดเลยจ้ะ จริงๆ อะ ตั้งแต่คนที่เป็นน่ะเข้ามาแล้วฮู้ว่าเป็นน่ะ ควรจะมากักตัวคนที่ใกล้ชิดแล้ว แต่บ่มาจ้ะ แต่บ่มาเบิ่ง บ่มาห้ามเขา เขาก็ไปทั่วแล้วอะ ไปเฝ้า ดันไปเฝ้าคนที่แบบเขากลับมาแล้วเขาบ่ได้เป็นนะจ๊ะ ไปเฝ้าอยู่ในไอ้ที่ให้กักตัวอะ ไปนั่งเฝ้ากลุ่มนั้น งึดคัก แต่ตรงที่รู้ว่าเป็นอยู่แล้วยังบ่มาเฝ้าจ้ะ แล้วไอ้คนที่ไอ้นี้เพิ่นก็บ่มีความรับผิดชอบอะเนาะ โตป้าเฮาเองนี่ล่ะ ยังออกไปทั่วเจ๊ จักสิว่าแนวใดจ้ะ ผู้ใหญ่บ้านหรือ อสม. ก็บ่มาเฝ้า บ่มาเบิ่ง กลางคืนก็ลักออกไปข้างนอกแบบเนี้ย เครียดมากจ้ะบุ๋ม เพราะว่าคนในบ้านนะ คนในครอบครัวยังบ่มีไผฉีดวัคซีนเลย บ่แม่นว่าแต่คนในบ้าน บ่แม่นว่าแต่พ่อแม่บุ๋ม ทั้งหมู่บ้านเลยจ้ะ ยังบ่มีไผได้ฉีด ที่ได้ฉีดก็คือ อสม. ละมั้ง ที่ได้ฉีดแล้วอะจ้ะ แต่ลูกบ้านยังบ่มีไผได้ฉีดเลย อย่างที่บุ๋มเว้าแหละ ที่บุ๋มเคยเล่าให้ฟังว่าแม่ไปฉีดแล้ว เขาให้มาจักโมงจักโมง พอไปแล้วก็บอกว่าวัคซีนหมด อหย่างแบบเนี้ย เต็มแบบเนี้ย นอนบ่หลับเลยจ้ะบุ๋ม เครียด ตอนนี้ผมใช้วิธีให้ไข่ ส่งไข่จ้ะ ช่วงระหว่างกักตัวนี่ก็ส่งไข่เอา สั่ง กินไข่ไปก่อนแล้วกัน แต่ป้าบุ๋มที่เป็นน่ะ โรงพยาบาลเขามารับไปแล้วจ้ะ รับไปรักษาแล้ว แล้วยังเหลืออีกสามคนที่ตรวจแล้ว ตรวจรอบสองแล้วบ่เป็น ก็คือต้องกักตัว ตรวจรอบสองก็ใช่ว่าจะไม่เป็น ใกล้ชิดกันขนาดนั้นนะจ๊ะ น้ำตาเหลือก อิ่มจ้ะ พอเว้าเรื่องนี้มา <coughs> เครียด เป็นห่วงคน <coughs> เป็นห่วงคนในหมู่บ้าน เป็นห่วงพ่อ ห่วงแม่ ห่วงน้อง ห่วงหลาน แล้วป้านี่ก็คือแบบ คือต่างจังหวัดนะจ๊ะ ย่างไปกินน้ำเฮือนนั้นเฮือนนี้ได้เลย ใช้แก้วเดียวกัน กระติกน้ำเดียวกันน่ะ คิดเบิ่งจ้ะ ตอนนี้คือเขาประกาศให้ไปตรวจ 100 กว่าคนในหมู่บ้าน ให้ไปตรวจ เฉพาะที่ใกล้ชิดจริงๆ นะจ๊ะ นี่ ที่ให้ไปตรวจเนี่ย บ่รู้ว่าหนึ่งในนั้นมีพ่อแม่บุ๋มไปนำหรือบ่ บุ๋มลาแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ